ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ TomahawK Channel นะครับ อันนี้ก็อยู่กับโหมดของไต่แรง 5v5 นะครับเนาะผมก็จะสลับนี่แหละเล่น Cardano Chase บ้างเล่นอะไรแบบนี้บ้างนะครับ โอเคเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะครับผมก็เล่นเป็น Bright นะครับ Bright มันก็จะเป็นฮีโร่ จริงๆตัวมันบอกว่าเป็น assassin เนาะแต่ว่ามันก็เหมือน carry แหละมันตีระยะไกลได้นะแต่ว่าข้อดีของมันก็คือ เมื่อโจมตีใกล้ๆปั๊บมันก็จะฟันดาบเป็นระยะใกล้มันก็จะมี critical ขึ้นมาด้วยนะครับ skill หนึ่งก็คือเมื่อเราใช้ไปปั๊บเราสามารถบังคับทิศทางได้นะครับ ว่าจะไปซ้ายหรือว่าไปขวานะครับ skill ที่2ก็คือว่า มันจะเป็นการพุ่งเข้าไปหาตัวแหละ ล็อกเป้าหมายไว้นะนี่ไงเห็นปะ skill หนึ่งปั๊บมันก็สามารถพุ่งได้แล้วก็ skill 2เข้าไปได้นะครับ ตัวนี้คนก็นิยมเล่นได้ทั้ง3เลนนะเพื่อนนะตัวนี้นะไม่ว่าจะเป็น Abyssal Dragon Lane Dark Slayer Lane หรือไม่ก็เอามา jungle ก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่นะครับว่าจะหยิบไปเลนไหนเนาะแต่ว่าในรอบนี้ผมเล่นมาเป็นในเรื่องของเลน jungle นะครับ ก็เป็นตัวหนึ่งที่ว่าเรียกได้ว่าโหดเลยแหละ ก็ดูไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ถือว่าเล่นได้พอสมควรนะครับ เล่นได้ดีเลยแหละ สิ่งที่ผมชอบตัวนี้นะก็คือว่า มันจะมีพวก skin ในอะไรนะ ผมลืมชื่อมันที่เป็นคงบีดเนาะ เป็นตัวน้ำแข็งนะครับ โหรอบนี้ไม่รู้ carry ไปไหนนะครับเดี๋ยวเราฟาร์มไปก่อนเนาะเราไม่รู้ว่าเขาอาจจะหลุดหรือว่าอาจจะทำอะไรสักอย่างนะครับเนาะ นี่แหละข้อดีของมันก็คือมันตีระยะไกลได้แล้วมันก็เป็นตัวที่ติดคีนะแต่ว่าต้องระวังเรื่องของตัวมันบางนะยังไงมันก็เป็น assassin นะครับ assassin carry อะไรประมาณนี้นะครับ อุ้ยกดใช้ skill ก่อนอ่ะไม่เป็นไร skill ulti พอใช้ปั๊บมันจะอมตะรู้สึกอมตะเหลือ3 วิหรือเปล่าประมาณนี้แหละ ก็ถือว่าดีอีกระดับหนึ่งแหละแล้วก็ skill ตัวมันก็แรงขึ้นนะแต่ว่า skill หนึ่งจะใช้ไม่ได้นะครับตอนนั้นแต่ว่า skill 2ยังใช้ได้เหมือนเดิมนะเวลาที่เรากด ulti นะครับพุ่งได้นะครับ เป็นอีกตัวหนึ่งที่เรียกได้ว่าโหดเลยแหละผมว่านะเล่นง่ายนะครับเล่นไม่ยากนะครับตัวนี้ เพื่อนๆก็ลองหยิบนำไปเล่นกันดูได้นะ เซตพวกเซต rune เซต item อะไรแบบนี้เล่นได้หลายแบบนะไม่ว่าจะเป็น เรียกว่าไงล่ะสายคิเนาะ สายคิสายตีเร็วอะไรแบบนี้ส่วนมากผมก็เล่นเป็นคิอะไรประมาณนี้แหละ เขาตีมังกร ไม่ได้นะครับ carry ไม่รู้ไปไหนนะครับ carry ไม่อยู่เนาะ ต้นเกมเราฟาร์มไปก่อนนะเพื่อนฟาร์มไปเรื่อยก่อนนะครับ เพราะว่า มันต้องใช้เวลานิดนึงเนาะแต่ว่าพวก item ฟาร์มนะไอ ธนูฟาร์มมันยังดูดเลือดไงแต่ว่าถ้าเป็นโซลิเวอร์มันจะไม่ดูดเลือดไง ถ้าเป็นพวก assassin นะเขาจะใช้เป็นเลเวทานนะครับเป็นขวานมากกว่ามันเวลา มันจะบวกเพื่อพวกเลือดขึ้นมาไง อุ้ยรอดไปเนี่ยโอ้โหติดพิษตาย เสียดายเสียดาย นึกว่ารอดแล้วตอนแรกติดพิษตายซะงั้นนะครับ ก็จริงๆเนาะถ้าเราเล่นแบบบางทีพวก carry ไอพวกถ้าพวกเลน Dark Slayer โหดนี่เราจะเล่นง่ายนะคือเราไม่ต้องไปเติมบ่อยไงเราจะส่วนมากถ้าเล่นเล่น jungle นะแนะนำว่าให้ย้ำเลน carry ไปบ่อยนะครับเพราะว่าส่วนมากเขาจะเป็นในรูปแบบของการคิดเหมือนกันเนี่ยย้ำเลน carry นะครับ มันจะมีพวก ป่ากับ mage จะต้องเดินมาเติมนะครับส่วนมากพวก rank con เขาเล่นเป็นกันหมดนั่นแหละเราก็ดูไปนะครับเนาะนี่แหละผมจะรีบตีมังกรตีอะไรเสร็จปั๊บผมก็ ไปเลย ข้อดีของ skill หนึ่งนะเพื่อนๆพอเราใช้ปั๊บเราสามารถโยกข้ามกำแพงได้นะ ไปไม่ทันวะด้านบน เฮ้ยเดี๋ยวนะทีนี้เราต้องขึ้นไปเติมละ จะเห็นได้ว่าฟลอเรนติโนโอ้โหโหดนะขึ้นไปสามารถขึ้นไป solo queue ได้นะครับ โอ้โหได้ double kill เลย โอเคถ้าเป็นแบบนี้มันจะทำให้เราเล่นง่ายมากๆนะครับฟลอเรนติโนเนี่ยมันก็ยังเป็นตัวอีกตัวหนึ่งสำหรับเลนของ Dark Slayer เลนที่โกงมากๆนะครับแต่ตัวแก้ทางของมันก็มีแหละ นี่พอเราจะ สำหรับไบนะเพื่อนๆพอเราจะตายเราค่อยกด ulti นะครับ ช่วงแรกเราก็ตีธรรมดาไปก่อนเพราะว่ามันจะสามารถยื้อไฟได้ไง โอเค ไม่ทันอ่ะไม่ทันก็ไม่เป็นไรเนาะเราก็ ทีนี้ถ้าเราดูใน minimap นะครับซ้ายมือเนาะถ้าเราเห็นเป็น อุ้ยมันมาละมาละมาโหดีนะเขาพุ่งผิดทางถ้าเขาพุ่งมาถูกทางเราก็ตายนะครับนี่ ได้ปะโอเคฟลอเรนติโนโหดจัดนะครับ เหตุผลที่ผมยังไม่ค่อยใช้ติเพราะว่าอะไรเพราะใช้ติแล้วมันเดินช้าไง ก็ตีธรรมดาไปแต่เวลาเราเข้าไปกลางวงแบบกลางวงมันจะจัดนะให้เราใช้ ulti ไปเลยนะครับมันจะ ดูดมันจะอมตะ3 วิหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดตอนแรกมาประมาณ 4-5 วินะตอนแรก อ๋ออาจจะประมาณว่า3วิ อมตะอีก3วิที่เหลือรับ damage อะไรประมาณนี้หรือเปล่าจำไม่ได้นะครับ skill มันเดี๋ยวต้องไปอ่านใหม่นะครับ นี่เห็นปะฟาร์มเร็วมากตัวนี้นะเป็นตัวที่ฟาร์มเร็ว แต่ถ้าเราตีใกล้ๆมันจะแรงกว่านะครับ คือมันจะปรับระยะของ skill อัตโนมัตินะเพื่อนๆในเรื่องของเข้าไปใกล้ๆตัวปั๊บมันจะฟันเป็นดาบระยะไกลแต่ถ้าเป็น ระยะไกลมันก็จะใช้เป็นหอกนะครับ ขึ้นไปทันไหมเนี่ยไม่น่าจะทันนะครับ โอเคถ้าทีมโหดแบบนี้เราเล่นง่ายเลยบอกเลยว่าเล่นง่ายมากๆนะครับ ตัวนี้ pro player เขาก็นิยมนำไปฟาร์มนะครับเล่นง่ายนะครับนี่ถ้าเรามีจังหวะขึ้นบ้านให้เรารีบขึ้นเลย ตีป้อมเลยนะครับ เรารักษาระยะนิดนึงนะเพื่อนถ้าเขาเข้ามาใกล้เราเราค่อยกด ulti นะครับ ตัด buff ได้ก็ตัดนะครับ นี่เห็นปะผมจะใช้ skill หนึ่งในการข้ามกำแพงนะครับง่ายนะครับตัวนี้ คือเราจะประหยัด flicker ไงคือตัวนี้ไม่จำเป็นต้องใช้ flicker ก็ได้นะครับ อาจจะใช้เป็นรองเท้า sprint วิ่งเร็วก็ได้นะครับ skill หนึ่งก็ไม่ได้ cooldown นานนะครับประมาณ5วิ6วิเอง ข้อดีของ skill หนึ่งพอเราใช้ถูกตัวศัตรูนะเขาจะติด stun ด้วยไงติดมึนด้วยนะครับ เห็นปะพอตีระยะใกล้ปั๊บ critical ออกนะครับจริงๆตีระยะไกลก็ critical เหมือนกันนั่นแหละ อยู่ที่ item เรานะครับ แต่มันก็ยังเป็นตัวที่ยังต้องใช้ mana นะครับมันก็จะดีคนละอย่างกับฮายาเตะแหละ ข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับ ก็ส่วนมากผมก็เล่นประมาณนี้แหละฮายาเตะไบอะไรประมาณนี้นะครับเล่นง่ายนะครับตัวนี้ไม่ค่อยมีเงื่อนไขอะไรมากมายหรอก โอเคทีมบวกละ อาจจะไม่ต้องเก็บ creep หมดเราก็ไปเลยครับเราเอาเฉพาะ buff ก็พอนะครับ ทันไหมเนี่ย นี่ใช้ skill ไปก่อนเนาะตีธรรมดาไปก่อนพอเราจะตายปั๊บเราก็กด ulti นะครับ เห็นปะประมาณนี้แหละ อยู่กลางวงคือพอใกล้จะตายปั๊บกด ulti ยื้อไปเลยครับมันจะเป็นอมตะนะครับชั่วคราวนะครับ
Feel my heart, it's beating.
แรงนะครับเพื่อนแรงนะครับอ่ะเราไม่ต้องแบบสดเข้าไปฆ่าถึงในป้อมอะไรประมาณนั้นหรอก ยื้อไฟไว้ดีกว่านะครับ รีบฟาร์มรีบอะไรดันป้อมเร็วๆแล้วกันเนาะเราไม่ต้องแบบสดเอา kill ได้เยอะขนาดนั้นเนาะ เพราะว่าบางทีพวก rank con เขาไม่ได้ห่วงจะฆ่ากันหรอกเราเขาเน้นป้อมนะครับ ในตอนนี้มีการด่ากันนะทีนี้เราจะต้องรีบเอา dark นี่แหละเอา dark เอาไปขึ้นบ้านมันจะได้ง่ายๆนะครับ แต่ว่าอ่ะเดี๋ยวคือตอนนี้นี่เขาเกิดกันหมดแล้วไงแล้วทีนี้ เวลาที่เกิดหมดยังไม่ค่อยแนะนำให้เอานะครับเราต้องรอนิดนึงนะ โอเคทีมมาโอเคโผล่บน2-3ตัวนะครับนี่ถ้าโผล่บน3ตัวแบบนี้เราเอาได้เลยนะครับนี่เห็นว่าเขาอยู่บน 4-5 ตัวเลย แบบนี้ก็เป็นจังหวะของการเอา Dark Slayer เลยนะครับ เห็นว่าตัวเราสามารถ solo queue ได้เลยนะ แต่ว่ามีแก๊กมาช่วย โอ้โหโอเค carry เขาตายกันเรียบร้อยนี่ผมเอา buff ฟ้าเสร็จผมก็ไปเลยนะครับ ทีนี้เราก็มาดันป้อมต่อเนาะ item ก็จะประมาณนี้เพื่อนมีคีมีเจาะเกาะอะไรแบบนี้นะครับธนูตีเร็วก็ buff ให้เราตีเร็วขึ้นนะครับ ส่วนมากนะผมมาใช้ rune คล้ายๆไฮยาเตะนะครับว่าถ้าจำไม่ผิดเป็น Awake 10นะครับ สปิริตแล้วก็ Dragon Claw นะครับอย่างละ10ไปเลยเล่นง่ายจัดง่ายๆนะครับนี่เห็นว่าเราจะเน้นตีป้อมนะครับ นี่บุกเข้ามาได้เลยแบบเพื่อนแบบนี้พอเราจะตายปั๊บเรากด ulti ยืนเนาะ เห็นปะจนกว่าเขาจะมาอันนี้เราได้ปั๊บผมเมาไปแล้ว3ตัวนะครับ นี่เห็นปะเมาไป3ตัวน่าจะจบได้นะครับนี่เห็นปะเพื่อนเราเหลืออยู่4นะครับเต็มๆเลย แรดมาไม่ทัน <laughs> แรดบอกว่ารอด้วยนะครับ ไม่จบ โอเคแสดงว่าเขาน่าจะเอา3ทางนะครับรอเนาะเห็นปะเพราะว่าทีมเขาเกิดหมดแล้วไงแล้วคีปมันไม่ดันไง อีกชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นBlade of Eternity นะครับ ตายเกิดนั่นเองนะครับ ไปครับลุยแต่ว่าตอนนี้คือเขาเห็นเราแล้วนะเพราะว่านี่เห็นป่ะเพื่อนมันปักหมุดเปิดแมปสีแดงนะครับ เดี๋ยวผมไปเอา buff ฟ้าแป๊บหนึ่งนะ นี่ผมชอบตรงมันใช้ skill หนึ่งปั๊บมันบังคับทิศทางหนีได้นี่แหละ มังกรน่าจะไม่จำเป็นนั่นแหละเดี๋ยวขึ้นไปเลยแล้วกัน บุกเลยเพื่อน ulti อย่าเพิ่งใช้ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่คล่องตัวอย่างว่านั่นแหละ ไม่ถึง skill หนึ่ง cooldown ไม่ทันนะครับ โอเคค่าได้ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับนี่ จบได้เห็นปะ ถ้าแบบเราสามารถคุมเกมได้ก็เล่นง่ายนะครับ อ่ะโอเคเพื่อนก็จบแล้วนะครับเนาะวันนี้ก็เป็น bright jungle นะครับ ก็ลองหยิบนำไปเล่นกันดูได้นะครับ เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าเล่นนั่นแหละ ก็สำหรับพวกพลังแฝงพวก rune พวก item เราก็ดูในเซตยอดนิยมก็ได้นะครับ จะได้ไม่ต้องแบบคิดอะไรมากมายเนาะ วันนี้ผมก็ solo rank เนาะ solo rank นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะเพื่อนๆนะ วันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย